สวัสดีครับ ผมเอ็กซ์อุดรปากแปรนะครับ
ผมใน3-4 ปีที่แล้วจะเป็นยังไงไปดูกันเลยครับ
อันนี้ครับวันนี้เราอยู่ในช่องเด็กเกียนวันนี้นี่คือบ้านหลังที่ หนึ่งของผมนะครับ บ้านหลังที่สองผมยังไม่เปิดนะครับ เก็บไว้ก่อนเป็นบ้านของจริงของผมครับ นี่แค่ มานอนเฉยๆ เดี๋ยว ก็จะมาดูนะครับ นี่ครับ เราลองให้เขามาทำการให้กับเราครับ
ทำยังเกาะ
นี่ครับ อันนี้มันโดน ค้างคาวเจาะครับ ครับ มันมีสัญญาณเพราะว่า งามะขามมัน
กิ่งมะขาม
มัน
งามะขาม
ใบไม้มัน ปกทำให้มันมีสัญญาณนะครับ
โอ้นี่มะขาม
ผมจะดูนะครับ
เอาไปกินไหมเอ็ก
ฉายาเอาไหม ฉายาผม
เอาได้ยังวะ
มีหลายเยอะครับฉายา
หลายเยอะ
แรกผมชื่อว่า หันมาดู
หีไก่
เอามึงนี่ก็ได้โมเมน
ฉายาเขาชื่อหีไก่ครับ
นี่ครับ ฉายาสายการปีนครับ
ควรแล้วขี้กูนี่ มึงกูก็ปีนได้ดอกสางานหนึ่งอันเจ้าหนีหนึ่ง
เงาะ
เอาว่าหลายปีนฮอดไปด้วยเดียงานนั้นใดตั้งก็
ได้โดแดโดแดนะ
เราปีทอดราคาได้ โอ้หมากกับนี่ไม่แพ้ก็เอา ดอก
มะขามมีแต่หน่วยใหญ่ๆอะ
ดอกเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมันก็หัก
นี่ครับถูกนะครับ
เจ๊เก็บ
เสร็จมัน
เราก็จะไปรีวิว ห
ลงครับ
ลังโรงสี ไป มันจะมีถุงยางบ่อยๆนะหลังโรงสีเนี่ย ไปตามมาตามมา เดินแม่ให้ตากล้องเดินกล้องสั่น เดี๋ยว คือ
เดี๋ยวหยุดก่อนนี่หยุดก่อนหยุดได้คลิปก่อน ยังซาซา ยังซาซา slow motion
มา รีวิวห้องน้ำไป
ห้องน้ำ อันนี้ห้องน้ำสัตว์นะครับที่เขาห้องน้ำสัตว์
ห้องน้ำของสัตว์ ไม่มีอะไรมากโคตรมืด
โถขี้ด้วย
นี่คือกรงของหมูแม่พันธุ์นะครับ มันใหญ่มาก
ได้ละมู
หายแล้วเขาเอาไปกินซื้อไปกินแล้ว
เขาซื้อแล้วเราไปดูแกบดีกว่า
เอาเก็บครับ
นั่นก็คือ แกะ
เราก็จะรอ ตอนนี้เราไม่มีอะไร
หาหน่วยไปตอนนี้เขาก็ได้เพิ่ม
หาเอาหน่วยน้อยๆตัว
ฮะ
หาเอาหน่วยน้อย
น้อยๆเมื่อเป็นแบน ไม่แซ่บ
เอ้ยเอาหน่วยนี้ให้ด้วย
นี่
นี่
หยุดไป
บ่
ฮะหยุดกันไปฮะเดี๋ยวไอ้ท้าย
อ่ะ
เอา ถือไปซึมแบบ ผมก็จะดูนะครับนี่คือสายการ หานะแล้วเราก็จะเปิดแสงนิดนึงครับ มัน อูละอูมากเลย
เอาวางไว้ดีนะคุณแคปออกคุณโจ ค่ะเราจะขึ้นแล้ว
มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
โอ้ หน่วยใหญ่
โอ้
เอาไหมนี่ เรียบ
เราก็จะตามเข้าไปก่อนนะครับ
เรียบเอาบ่
เอาเลย บางครั้งหน่วยใหญ่ๆแบบนี้เราก็จะ เอาไป ลองน้องดอกนะ
ทำไหมครับ
เกิด
ใช่ทำไหมครับ
ฮะ
ใช่ทำไหมครับ
นี่ยังก็
ใช่ทำไหมครับทำไมนั่งท่านั้นครับ
ถก
ไปโบกันนั้นพอดีเนี่ย เดี๋ยววันหนึ่งหยุดก่อน แล้วก็จะถ่ายต่อนะครับ ไม่เห็นแล้ววะแต่ทุกคนไม่เห็น
โต๊ะโต๊ะ
เฮ้ย หันหน้ามานะ
ง่าย
ไป
เป็นหน่วยง่าย
เอาไปโชว์โชว์
นี่ตอนหน่วยง่าย โอ้ เอาหน่วยนั้นล่ะ เอาหน่วยนี้ดีกว่า
ทำอะไรเนี่ย
เอาบักขาม
เราเข้าก่อนนะครับ
เอาบักขามตกแล้ว เอาก็ลองไปเอาที่ หาหน่วยบักขามแยก
คนคงไม่เห็นนะ
ของเด้อ เยอะ
หันหน้ามาดูเห็นแต่ดากไหม
ตัวแทนของลานี่
ทายอยู่บักโดนแล้วโอ้
ไอ้เหี้ย
คือตัวแทนของ
ทายอยู่บักโดนแล้ว
เอาเอ็กตัวแทนของไอ้
โอ้ลงมาขึ้น เอ้า
ไอ้มาหาเอาเลย นี่ของกูตัวแทน
นี่เป็นคนหาได้
รอบกู เกือบ
เนี่ย
ทุกคน หน่วยใหญ่
ว้ายเนี่ยเกือบตก เอาหน่วยนี่ให้หน่อยคุณเอก คุณเอกเอาหน่วยนั้นให้หน่อย
ทีมลงเล่ ไหน
หน่วยทึงทอง
นี่บ่
บอแมนอันนั้นน่ะอันนั้นน่ะ
โอแมน
ไหนล่ะ
เอานั่นแหม่
ไหน
อันนั้นเห็นบ่
นี่
เออนั่นละ
ไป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 
เอาค่อยๆเอามา
ไป
ลงแล้วบ่
เราก็จะไปชมจาก ที่บ้านคุณนิ่ม
เอาคุณนิ่มนี่
เพราะว่าบ้านคุณนิ่มไอ้ว่าไปกินนั่นบอก
อีหนัง
อันที่ดองเสร็จแล้ว
ที่ไหน
นี่ไงนะไงนะเอามาให้
เออไปกันแหละแต่ว่า 9 โมงแล้ว อีก2 ชั่วโมง
โค้งเอาหน่วยเดียวกับพ่อ
4 โมงเขาก็
เออสองหน่วยกับพ่อแล้ว
5 โมงเขาไป
เราก็จะมันลั่นกันนะ
ไอ้นิ่มเอาหมูมาเลี้ยงไหม
นี่ไหน
นี่
บะหมูผมก็มีนะครับหมูคุณนิ่มก็มีหนู
หนูตัวนี้น้อยนี่ตัวเท่านี้ ให้นมมันเสมอ
ว่ามันหมู
ตัวเศร้าจิ๋วก้อย
นี่ครับหน้าเขาเหมือนเขาเลี้ยงหนูไว้นะครับนี่คือผมเลี้ยงหมูไว้
หนู
อันนี้
โอ้ย
เขาเลี้ยง
เอ๊ะเจ้าว่าเรื่องนี้นะสิได้ยินดอก
อันนี้เขาเลี้ยงจืดเลยนะครับ
อันนี้ตัวแทนของข้า
ดูเป็นรูปหัวใจเอาสูบเก็บมาจากอัน
เอา โว้ย
เอาถุงใส่ด้วย
หาถุงมา
โอ้ย
เก็บได้บักหลาย
อย่างนี้
เช็ดที่ชุบชนนะตอละมาน อ่ะ ผมนิ่งๆคือว่าออกบันบังเลยนั่นน่ะ
กินน้ำเด้อว่าตัวมีสองอันแล้ว
นี่โอ้เอาก็บอก
มันหลุดไหมไม่ได้กิบมานั่ง
เนี่ยผมตัวมีสองอันแล้วไม่ต้องทำให้กินเด้อ
จำเลยนะมั้ง
นั่งหัวครับนั่งหัว เช็ดชุบท่าน
ผมกินสองหน่วยกับพ่อหรอก
เราก็จะเดินทางกลับไป เดี๋ยวเราไปถึงบ้านเราค่อยดู
ก็เป็นถุงเด้อว่าจะเอา
นี่หยิบครับ ปั๊บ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  ทำไมเป็นอย่างนี้วะ
เราก็จะมากินส้ม
ก็จะถ่ายต่อตอนอันไหนนะ
ตอนทรงตอนกำลัง
ตอนถึง แล้วก็จบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ
กดไลค์กดแชร์
กดไลค์
Subscribe
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใส่ซอกคอด้วยนะครับ
เออ
X อุดรปากแปรนะครับ
เออนั่นเป็นสโลแกนแกล้งปากแป้ว
อ๋อ
ปิดกากบาท